เรามา9 เดือนเลย หนักก็วางไม่ได้เหนื่อยก็วางไม่ได้ ถามว่าถ้าเขาไม่รักเราอีกลูก เขาจะยอมเจ็บยอมปวด ในวันแรกที่คลอดออกมาเลย แม่บางคนรู้ว่าลูกตัวเองจะคลอดปกติไม่ได้ ยอมให้หมอเอามีดมากรีดท้องตัวเอง ยอมทนได้เพื่อเรา ลูกหลายคนเมื่อเติบโตขึ้นมาลูก ขอเงินพ่อขอเงินแม่ได้ทุกครั้ง แต่มีบางวัน คุณพ่อคุณแม่หาให้เราไม่ทันใจ ลูกสาวบางคนลูกชายบางคน เอาปากที่แม่ให้มา ด่าท่าน ตะคอกใส่ท่านตวาดใส่ท่านด้วยคำหยาบคาย ลูกบางคน เอามือที่แม่ให้มา ไปขว้างปาสิ่งของใส่หน้าท่าน เอาเท้าที่แม่ให้มา ไปเตะทำลายข้าวของใส่หน้าท่าน ลูกบางคนวิ่งกระทืบเท้าขึ้นไปบนบ้าน ปิดประตูประชดใส่หน้าพ่อหน้าแม่ดังปัง หลายครั้ง ที่คุณพ่อคุณแม่ แอบหันหน้าใส่ข้างฝา เพราะการกระทำของลูกบางคนเราจะมาสำลอกสิ่งที่ไม่ดีออกจากใจเรา เราจะได้กลับไปกราบที่เท้าของท่าน กอดท่านบอกรักท่าน ส่วนลูกคนไหนในลูกไม่เคยทำผิดเลย เราจะได้มากราบขอบคุณท่านที่ท่านให้ชีวิตให้ลมหายใจ ทนเหนื่อยทนลำบากทำงานหนักเพื่อเรา
อยากขอบคุณคุณแม่ มากๆใน สำหรับทุกๆสิ่งค่ะ แล้วก็อยากขอโทษ ในสิ่งที่ทำไม่ดีกับท่านไว้ ค่ะ
ครับลืมตาขึ้นได้แล้วนะครับนะ สิ่งที่พวกเรานะครับ